สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับก็ใช่แล้วนะในวันนี้ผมก็มีพลุกระดาษจำนวน 10 อันนะครับ อันนี้ก็เป็นไซส์ใหญ่เลยนะฮะเป็นแท่งยาวๆเหมือนแท่งข้าวหลามเลยนะครับโอเคพร้อมแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราไปแกะดูกันเลยโอเคครับทุกคนผมก็จะทำการแกะออกมานะฮะดูซิว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมก็โอ้โหมันทำให้แกะยากแกะเย็นอะไรเยี่ยงนี้ก็โอเค แกะออกมานะฮะนะครับอันนี้ก็ทิ้งไปนะ โอเคด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับโอ้โหโอเค ดึงออกโอ้โหทุกคนดูนี่ดิว้าว ว้าวทุกคนดูนี่ดิโอ้โหอัดกันมาเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับ แท่งที่หนึ่งโอ้โห แท่งที่สองโอ้โหนี่มันแท่งข้าวหลามชัดๆโอ้โหแท่งที่สาม <laughs> ทั้งหมด10แท่งด้วยกันนะฮะอันใหญ่ครับผมทุกคนครับว้าวมาจัดให้ทุกคนดูกันเลยนะฮะว่าแบบ บิด10อันพร้อมกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับบั้งข้าวหลามพลุกระดาษนะฮะ <laughs> ผมเรียกมันอย่างนั้นแล้วกันนะครับ โอ้เยอะอยู่นะอู้ล้มโอเคในตอนนี้นะครับผมก็วางเรียงกันครบ10อันเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะก็โอเคเดี๋ยวเรามาลองจุดดูทีละอันกันเลยดีกว่านะครับเขาไม่เรียกว่าจุดเดี๋ยวเขามาเรียกว่าบิดดูทีละอันกันเลยนะดูที่จะเป็นยังไงนะครับบิดให้ครบ10อันไปเรื่อยๆเลยนะฮะไปดูกันโอเคครับทุกคนผมคิดว่าเราพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับยิงออกไปทางนู้นเลยนะ โอเคพร้อมเลยใช่ไหมไปดูกัน โอ้พี่อย่าเพิ่งล้มพี่โอ้ยโอ้โอ้โอ้โหเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยโอ้โอ้เย่โอ้เย่ลมนี่ก็แรงเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นก็เอามันนอนแบบนี้เลยแล้วกันนะ ขี้เกียจจับมันขึ้นแล้วนะ นะครับคือแบบผมตั้ง10ครั้งมันก็ล้ม4ครั้งครับทุกคนคือลมแรงมากนะฮะบ้านผมเห็นรั้วสูงๆแบบนี้ก็ลมแรงนะครับก็โอเคไปดูกัน เดี๋ยวมันต้องหมุนแบบนี้ใช่ไหมโอเคไปดูกันเลยทุกคน ไป โอ้ โหทุกคนเห็นไหมครับโอ้ยิงไปแล้วนะฮะ1ดอกครับโอเค ดอกที่2เตรียมไล่เหนียวไก่ออกไป โอ้ โอเคหมดแล้วอันที่3ยิง อ้าว เชี่ย อันนี้ไม่แตก <laughs> กระสุนด้านกระสุนด้านโอ้โหให้ตายเถอะเอากระสุนด้านไหมฉัน จัดออกไปเลยส่งไปโอ้ โห เอาไปเย็ก อ้าว เชียร์แม่งกระสุนด้านอีกแล้วว้าวไม่นะ โอ้มา เต็มหน้าเต็มหน้า โอเค here we go อ้าว ยิงอันกระสุนด้านอันเลยเนี่ยฮะป้าบเอ้ยตายเลย ของแม่งมีคุณภาพไหม มา พูดว่ายิงอันกระสุนด้านอันก็ได้ครับอะไรกันเนี่ยให้ตายเถอะมา เต็ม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 แน่ โอ้โหเข้าปากวะไปยิงตายเว้ย โอ้ ว้าว สุดยอดเลยครับทุกคนโอ้โหอันไหนกระสุนด้านนี่มันก็ด้านเลยนะคือแบบมันไม่ยิงให้ผมเลยนะครับนะ ก็โอเคลองเทดูนะด้านในคืออะไรบ้าง โหทุกคนครับผมต้องเสียตังค์ซื้อมาหลายร้อยนะเนี่ยแบบสุดท้ายกระสุนด้านนะฮะด้านครึ่งต่อครึ่งได้เลยมั้งครับทุกคนแบบให้ตายเถอะนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราแกะดูด้านในนะดูซิว่าด้านในมีอะไรนะฮะโอเคเทมาอ๋อด้านในก็จะเป็นคล้ายๆกับกระดาษแบบนี้นะครับ นะโอเคแล้วก็มีอะไรอีก อ๋อนี่อ๋อก็จะเป็นกระดาษแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมลองเทมันแรงๆนะ โอ้โอ้นี่ครับเป็นกระดาษนะแล้วก็ด้านในโอ้โห โอ้โห คล้ายๆกับแบบที่เอาไว้ห้อยต้นคริสต์มาสนะครับทุกคนที่มันเป็นแบบสะท้อนแสงนะ แถวบ้านผมเรียกว่าอันเลี่ยมๆนะครับโอ้โหอย่างเยอะอย่างเยอะ โอ้โหเยอะมากนะทุกคนครับดูดิเต็มไปหมดเลย ว้าวนี่แหละครับคือทั้งหมดของอันที่กระสุนด้านนะฮะประมาณนี้
โอเคครับทุกคนและนี่ก็คือเศษซากทั้งหมดที่พลุกระดาษได้ทิ้งไว้ให้กับเรานะครับผมก็คือแบบโอ้โหดูนั่นสิครับก็เป็นแบบเศษขยะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะโอ้โอเคเทงมาโอ้โหแต่มันก็สวยดีนะครับเอาไว้ฉลองงานนู่นนี่นะผมว่ามันก็จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวนะครับโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ